ความลับที่จะทำให้คุณสมปรารถนาทุกประการ The Secret EP 5 โอป้าต้องการให้ทุกคนนะครับเก็บตก detail ในหนังสือเล่มนี้ให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าการใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยมันก็ถือว่าได้ผลเลยทีเดียวสำหรับคนที่โฟกัสแล้วก็ทำสิ่งนี้เป็นประจำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแบ่งเป็นหลาย EP นะครับเพื่อให้ทุกคนได้ลองไปฝึกดู มาต่อกันเลยนะครับกับเนื้อหา EP 5 เขาบอกว่าเราไม่มีหน้าที่ต้องรู้ว่าอะไรต่างๆจะเกิดขึ้นได้อย่างไร วิธีการจะปรากฏให้เราเห็นเองจากความเชื่อและความยึดมั่นในสิ่งนั้นอย่างที่โอป้าเคยบอกนะครับสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณโฟกัสสิ่งนั้นจะขยายใหญ่คุณต้องพุ่งความสนใจไปที่สิ่งนั้นสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้น วิธีการเป็นเรื่องของจักรวาลจักรวาลรู้ดีว่าวิธีไหนคือทางลัดที่ดีที่สุดสำหรับคุณสอดคล้องกลมกลืนที่สุดสำหรับคุณ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่ามันจะมาด้วยวิธีใด วิธีการให้เป็นหน้าที่ของจักรวาลแต่คุณมีเพียงแค่ออกคำสั่งขอเชื่อและรอรับ คุณจงตกลงใจว่าคุณต้องการอะไรกันแน่เชื่อมั่นว่าคุณมีสิ่งนั้นได้เชื่อมั่นว่าคุณสมควรได้รับสิ่งนั้นและมันเกิดขึ้นได้จริงๆ หลับตาลงเป็นเวลาหลายนาทีทุกๆวันเพื่อที่จะฝึกสร้างมโนภาพว่าคุณเนี่ยต้องการสิ่งไหนคุณอยากมีสิ่งไหนกันแน่แล้วรู้สึกถึงมันรู้สึกว่าครอบครองมันไปอยู่ตรงนั้นแล้วรวมศูนย์ความคิดไปยังสิ่งที่คุณต้องการจริงๆชื่นชมสิ่งเหล่านั้นจากนั้นก็เริ่มต้นวันโดยเปล่งคลื่นความคิดออกไปในจักรวาลสิ่งที่คุณเพ่งความสนใจสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นและปรากฏขึ้นครับ ความคาดหวังเป็นแรงดึงดูดที่ทรงอานุภาพจงคาดหวังสิ่งที่คุณต้องการและอย่าคาดหวังในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ จากนี้เป็นต้นไปคุณจงพูดในสิ่งที่คุณต้องการเห็นภาพในสิ่งที่คุณต้องการ คิดถึงในสิ่งที่คุณต้องการ และที่สำคัญกระบวนการขอบคุณสำนึกรู้คุณเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะปรับพลังงานของคุณให้ชักนำสิ่งดีเข้ามาในชีวิตคุณอาจจะสำนึกรู้คุณในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วบ้านรถอุปกรณ์การทำงานเสื้อผ้าเป็นต้น การที่เราเนี่ยแสดงความขอบคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราได้รับแล้วเรากำลังส่งสัญญาณกระจายว่าเราเนี่ยต้องการสิ่งนั้นและเราจะได้มีคลื่นพลังงานตรงกับสิ่งนั้นด้วย การสร้างจินตนาการเนี่ยเป็นหนึ่งในขั้นตอนสำคัญของการใช้กฎแรงดึงดูดถ้าเรามีจินตนาการแล้วและเราก็มีความสุขด้วยมีความรู้สึกแบบนี้คือถูกต้องถ้าเราเห็นเพียงภาพแต่เราไม่รู้สึกแบบนี้กฎจักรวาลยังไม่ทำงานครับ และเพื่อประโยชน์ของคุณเองจงฝึกใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยเป็นกิจวัตรไม่ใช่ทำแค่ครั้งเดียวแล้วก็เลิก ทุกคืนก่อนนอนเนี่ยอยากให้คุณลองฝึกคิดทบทวนถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนั้นหลักการนี้นะครับก็ตรงกับหลักการของ T. Harv Eker ตอนที่โอป้าเรียนเขาบอกว่าให้เราทำแบบฝึกหัดนี้นะทุกคนชื่นชมตัวเองอย่างน้อยเนี่ยวันละ5ข้อก่อนนอนหาให้เจอว่ามันคืออะไรซึ่งก็ตรงกับรอนด้า เบิร์นเลยนะครับ คุณจะดึงดูดเงินก็ต่อเมื่อคุณรวมศูนย์ความคิดจิตใจไปที่ความมั่งคั่งเหลือเฟือ เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะชักนำเงินทองมาสู่ชีวิตคุณมากขึ้น ทั้งที่คุณเนี่ยยังสงสัยในตัวเองว่าคุณมีเงินพอหรือเปล่า ตอนนี้คุณยังยากจนอยู่ คุณไม่มีเงิน แบบนั้นก็เท่ากับว่าคุณกำลังมีความคิดว่าตัวคุณยังมีเงินไม่พอ แล้วพลังงานที่ไหนล่ะ จะไปดึงดูดเงินมากขึ้นจริงไหมครับ คุณก็กำลังสร้างเงื่อนไขว่าคุณไม่มีเงิน เพราะฉะนั้นจงระวังความคิดเกี่ยวกับเรื่องของเงิน คุณจำเป็นมากที่จะต้องส่งสัญญาณความคิดใหม่ของคุณออกไป รู้สึกไปก่อนเลย จะแกล้งรวยก็ว่าได้นะครับ บางครั้งเนี่ยบางคนบอกว่าคนใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยเป็นเหมือนคนแบบงมงายเป็นคนบ้าหรือเปล่า แต่อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเราแกล้งจนมานานแล้วเนี่ยมันก็ยังจนอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าเราแกล้งรวยซะบ้าง มันก็ดีไม่ใช่เหรอครับ ความคิดนั้นควรจะเป็นความคิดที่ว่า ขณะนี้ฉันมีเงินเหลือเฟือแล้ว ฉันสามารถกำหนดจำนวนเงินที่ฉันต้องการได้ แบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเชื่อว่าคุณมีเงินเท่าที่ต้องการแล้ว แบบนี้สนุกแน่เลยครับ คุณจะสังเกตว่า ถ้าคุณแกล้งเป็นคนรวย แกล้งเล่นเกมเศรษฐีที่มีเงินแล้วเหลือ คุณจะเริ่มรู้สึกดีกับเรื่องเงินเงินทองทองขึ้นมา คุณจะรู้สึกยิ่งใหญ่ แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกดีแล้ว เงินทองก็จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ คุณอาจจะลองเขียนเช็คให้กับตัวเองก็ได้นะครับ คุณสามารถไปดาวน์โหลดที่ www.thesecret.tv เช็คเปล่าเนี่ยของ The Secret เนี่ยจะมีให้คุณดาวน์โหลดฟรีนะครับ ซึ่งโอป้าเองก็ติดที่หัวนอนเหมือนกัน อยากให้พี่ๆลองทำดูนะครับ เวลาที่คุณเนี่ยเขียนเช็คเป็นจำนวนเงินที่คุณต้องการ ติดไว้ในจุดที่คุณมองเห็นง่ายที่สุด และเวลาคุณมองเห็นเช็คใบนี้ จงดื่มด่ำความรู้สึกว่าคุณมีเงินจำนวนนั้นแล้ว จงรับรู้ว่าเงินนั้นเป็นของคุณแล้ว เพราะว่าเมื่อคุณขอเงินนั้นก็ต้องเป็นของคุณจริงไหมครับ เหตุผลเพียงข้อเดียวครับ ที่คนเราไม่มีเงินก็คือ ปิดกั้นเงินทองไม่ให้ไหลมาเทมาจากความคิดเอง ความคิด ความกังวล ความสงสัย อารมณ์ด้านลบ จะขัดขวางสิ่งดีไม่ให้เข้ามาหาคุณ และรวมไปถึงเงินจำนวนมากที่คุณต้องการด้วย จักรวาลไม่เคยซ่อนเงินจากคุณครับ มันมีอยู่ตามสถานการณ์ ผ่านผู้คน ผ่านสิ่งต่างๆอยู่แล้วจำนวนเงินที่คุณต้องการมันมีอยู่ตรงนั้นแล้ว แต่คุณมองไม่เห็นเอง ถ้าคุณกำลังมีเงินไม่พอตอนนี้ เป็นเพราะว่าคุณกำลังสกัดกั้นการไหลมาของเงินด้วยความคิดคุณเอง คุณจำเป็นมากครับ ที่จะต้องฝึกปรับสมดุลความคิด ด้วยการเปลี่ยนความคิดที่ว่าขาดเงินมาเป็นคิดว่าฉันมีเงินเหลือเฟือ คิดถึงความมั่งมีสีสุข มากกว่าคิดถึงความอัตคัดขัดสน เมื่อคุณกำลังขาดเงิน นั่นคือความรู้สึกอันแรงกล้าที่กำลังเกิดขึ้นในตัวคุณ ดังนั้นด้วยกฎแห่งการดึงดูด คุณก็จะดึงดูดสภาวะขาดเงินมาสู่ตัวคุณเพิ่มอีก เพิ่มอีก จงฝึกมีและรู้สึกเกี่ยวกับเงิน และรู้สึกเกี่ยวกับความสุขของเงินตั้งแต่บัดนี้ นี่คือหนทางที่รวดเร็วที่สุด ที่คุณจะเริ่มชักนำเงินทอง หรืออะไรก็ตามที่คุณต้องการ เข้ามาสู่ในชีวิตของคุณ และแน่นอนเมื่อคุณส่งความรู้สึกออกไป ทุกอย่างจะถูกดึงดูดเข้ามา เป็นความยินดีปรีดา เป็นความสุข และมันอาจจะไม่ใช่แค่ทรัพย์สิน แต่เป็นทุกอย่างที่คุณต้องการเลยล่ะ เพียงแค่คุณต้องส่งสัญญาณออกไปซะก่อน หน้าที่ที่คุณจะต้องทำก็คือ การประกาศว่าคุณต้องการอะไรจากแคตตาล็อกของจักรวาล ถ้าเงินคือหนึ่งในรายการที่คุณเลือกก็บอกมาเลยว่าคุณต้องการเท่าไหร่ ถ้าคุณอยากได้ 20,000 1 ล้านอะไรก็แล้วแต่ ให้คุณระบุไปเลยเป็นจำนวนเลขที่ชัดเจน คุณต้องเข้าใจสมัยว่าความสมบูรณ์มั่งคั่งมันมีพร้อมสำหรับคุณอยู่แล้ว และคุณไม่มีหน้าที่อะไรเลยในการค้นหาว่าเงินทองจะมาจากไหนกันแน่ บางครั้งมันอาจจะไม่ได้มาจากงานประจำเพียงอย่างเดียว บางครั้งเนี่ยอาจจะมีใครมาว่าจ้างคุณเพิ่มก็ได้ หน้าที่ของคุณคือ ขอ เชื่อ แล้วก็รอรับ แล้วก็รู้สึกยินดี คนส่วนใหญ่มีเป้าหมายแค่ให้ตัวเองหลุดพ้นจากหนี้สิน นั่นแหละคือการทำให้ตัวเองติดอยู่ในบ่วงหนี้ไปตลอด อะไรก็ตามที่เราคิดถึง เราจะดึงดูดมันมาหาตัว คุณอาจจะพูดว่านี่คือการปลดหนี้ให้หมดนะ แน่นอนครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยเรียกร้องหาหนี้ก็เลยเป็นหนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณคิดถึงแต่หนี้ คุณก็ยิ่งดึงดูดหนี้สินเข้าหาตัว จงรีบใช้ระบบชำระหนี้ตัดบัญชีอัตโนมัติ แล้วหันมาคิดถึงความมั่งคั่งมั่นคงจะดีกว่า ถ้าเกิดว่าคุณมีใบแจ้งหนี้ คุณอาจจะเขียนขอบคุณ แล้วก็สำนึกรู้คุณเงินที่คุณได้ใช้ไป มีหลายคนบอกว่าอยากจะมีรายได้เพิ่ม แต่สิ่งที่สำคัญคนส่วนมากไม่ได้ลงมือทำ แล้วก็มีแต่พูดว่าสุดท้ายเนี่ยฉันก็ไม่มีเงินซื้อนู่นนี่นั่น แล้วอะไรล่ะที่ตามมา ความปรารถนาของคุณคืองานของจิตใต้สำนึกยังไงล่ะ ถึงคุณจะหลุดคำว่าไม่มีเงินซื้อออกไปแล้ว แต่คุณก็ยังมีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นเดี๋ยวนี้ จงเปลี่ยนแปลงโดยพูดว่า ฉันมีเงินซื้อ ฉันซื้อมันได้ จงท่องประโยคนี้ซ้ำๆ เวลาที่คุณไปเจอของที่คุณอยากได้ บอกไปเลยว่า ฉันมีเงินซื้อ ฉันมีเงินกิน ฉันมีเงินเที่ยว เป็นต้น ถ้าในใจคุณกังวลถึงความขาดแคลน ถึงเรื่องของเงินที่คุณไม่มี คุณบ่นให้คนในครอบครัวฟัง คุณคุยเรื่องนี้ให้กับคนอื่นฟัง เท่ากับว่าคุณกำลังบ่นถึงมัน คุณกำลังต้องการมัน ถ้าหากคุณเองโตมากับคำสอนที่ว่า ฉันต้องทำงานหนักเพื่อแลกกับเงิน ให้เปลี่ยนแทนที่ประโยคนี้เลยครับ เงินทองไหลมาแสนง่าย ไม่เคยขาดสาย เพราะฉะนั้นตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังหลอกตัวเองใช่ไหมครับ เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยของสมองเรามันจะโต้แย้งว่าโกหกไม่มีทางไม่ใช่ความจริงซะหน่อย เพราะฉะนั้นคุณควรจะต้องรับรู้ได้ว่าการโต้กลับไปกลับมาแบบนี้จะต้องเกิดขึ้นสักระยะหนึ่งก่อน ตอนที่คุณกำลังฝึกตอนแรกครับ ความร่ำรวยเกิดมาจากไหน ความร่ำรวยเป็นสิ่งที่จิตกำหนดว่าคุณจะคิดอย่างไร บางคน1 ล้านบาทก็แปลว่าร่ำรวย บางคน 10,000 บาทก็แปลว่าร่ำรวย มันอยู่ที่จิตคุณคิด จักรวาลเนี่ยไม่รู้จำนวนเงินหรอก รู้เพียงแค่ความรู้สึกมันมากหรือน้อย คุณจะต้องฝึกที่จะมีความรู้สึกดีๆกับเงิน เพื่อที่จะดึงดูดเงินมาอีก คนที่มีเงินไม่พอ รู้สึกไม่ดีกับเงิน ก็เพราะว่าพวกเขามีเงินไม่พอ นั่นเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แต่ความรู้สึกด้านลบเกี่ยวกับเงิน เป็นอุปสรรคขัดขวางการไหลมาของเงิน คุณจะต้องตัดวงจรนี้ด้วยการฝึก เริ่มรู้สึกดีกับเงิน สำนึกรู้คุณต่อสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ เริ่มพูดคำว่าขอบคุณ เริ่มรู้สึกว่าฉันมีมากพอ ฉันมีเกินพอ เงินมีมากมายถมไป เงินกำลังหลั่งไหลมาหาฉัน ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันได้รับเงินทุกวัน ขอบคุณ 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 ถ้าคุณคิดว่าคุณกำลังมีเงินไม่พอที่จะแบ่งให้ใคร ไม่รู้จะช่วยใครได้ยังไง เห็นไหมครับ ทำไมคุณถึงไม่มีเงินมากพอ เมื่อคุณคิดว่าตัวเองไม่มีเงินพอสำหรับใคร ก็จงเริ่มฝึกที่จะเป็นคนที่ให้ ให้อะไรก็ได้ครับเท่าที่คุณมี ให้ความรู้ ให้การช่วยเหลือ ให้ความรู้สึกดี ในระหว่างทางที่คุณแสดงออกถึงการให้ กฎแห่งการดึงดูดจะต้องให้คุณเพื่อที่คุณจะได้มากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นจงให้เงินไปเพื่อให้ได้เงินมา หรือให้บางอย่างออกไปเพื่อให้ได้บางอย่างกลับเข้ามา เพราะฉะนั้นจักรวาลกำลังเรียนรู้ว่าคุณมีเยอะแล้ว คุณมั่งคั่งแล้ว โดยสรุปแล้วเมื่อคุณอยากดึงดูดเงินมากขึ้น คุณก็ต้องฝึกรวบรวมศูนย์ความคิดไปที่ความมั่งคั่งเหลือเฟือ ความร่ำรวยจำนวนเงินที่คุณอยากได้ คุณไม่มีทางได้เงินเพิ่มเข้ามา ถ้าเกิดว่าในชีวิตนี้คุณคิดถึงแต่หนี้สิน ความขัดสนเงินทอง วิธีการที่จะช่วยได้มากก็คือ คุณฝึกสร้างจินตนาการ แล้วก็เชื่อและก็มั่นใจว่า คุณมีเงินจำนวนที่ต้องการแล้ว ลองเล่นเกมแสดงบทคนรวยดูครับ ลองแกล้งรวยดู เพราะฉะนั้นอย่างน้อยมันก็ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น มากกว่าการที่จะคิดว่าขาดแคลนจริงไหมครับ ความรู้สึกมีความสุขเนี่ยจะช่วยชักนำเงินทองมาหาคุณ จงตั้งใจมองดูสิ่งที่คุณชอบ คุณอยากได้อะไรล่ะครับ นาฬิกา บ้าน เงิน รถ ทุกอย่างที่คุณมองเห็นให้คุณบอกกับตัวเองว่า ฉันมีเงิน ฉันซื้อมันได้ และวิธีคิดคุณจะเปลี่ยนไป คุณจะเริ่มรู้สึกดีขึ้นกับเรื่องเงินทอง แทนที่จะบอกว่าฉันไม่มีปัญญาไปหรอก ฉันไม่มีปัญญากินหรอก ขั้นตอนต่อมาก็คือ เมื่อคุณต้องการดึงดูดอะไรสักอย่างเข้ามาสู่ชีวิตคุณ คุณจะต้องรู้ชัดเจนก่อนว่า การกระทำของคุณจะไม่ขัดแย้งกับความปรารถนาของคุณ และข้อต่อมา การมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง การมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น ก็จะช่วยให้คุณใช้กฎแห่งการดึงดูดได้ดีมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับใคร นั่นก็หมายถึงว่าคุณอาจจะมีช่วงอารมณ์ ความรู้สึกเป็นลบ นั่นแหละครับ มันก็เป็นตัวขัดขวางกฎแห่งการดึงดูดเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดคุณมีปัญหาด้านความสัมพันธ์ ก็เป็นไปได้ครับที่คุณจะมีปัญหาด้านการเงิน วิธีการแก้ปัญหาด้านความสัมพันธ์ ให้เริ่มจากตัวคุณก่อน อย่าเพิ่งหันหน้าไปหาใครแล้วไปแก้คนอื่น ให้เริ่มที่ตัวคุณ เริ่มจากการที่คุณชื่นชมตัวเอง ขอบคุณตัวเอง แล้วก็รักตัวเองมากขึ้น เมื่อคุณรักตัวเองมากขึ้น คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักเข้ามา เมื่อมีความรักดีๆ ไม่ว่ากับใครก็แล้วแต่ เพื่อน แฟน ครอบครัว การเงินคุณก็จะดีมากขึ้นตามครับ และเหตุผลที่คุณจะต้องรักตัวเองให้มากก็คือ ถ้าคุณไม่รักตัวเองก็เป็นไปไม่ได้ ที่คุณจะรู้สึกดีกับตัวเอง ในเวลาที่คุณต้องอยู่กับผู้อื่น คุณกำลังปิดกั้นความรัก และสิ่งดีทั้งมวลเข้ามาหาคุณ เวลาที่คุณรู้สึกแย่กับตัวเอง ก็เหมือนกับว่า คุณกำลังโดนสูบชีวิตออกจากร่างของตัวเอง เพราะสิ่งดีทั้งหมดของคุณไม่ว่าจะเล็กใหญ่ สุขภาพ การเงิน ล้วนอยู่ในคลื่นความถี่แห่งความสุขและความรัก เพราะฉะนั้นจงมีความรักที่ดีกับตัวเอง หน้าที่ของคุณก็คือรับผิดชอบตัวคุณเอง ถ้าคุณไม่เติมเต็มตัวเองซะก่อน คุณก็ไม่มีอะไรที่จะเติมเต็มคนอื่น จงปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความรัก ชื่นชม เคารพตัวเอง และคุณจะดึงดูดคนดีๆ ที่มีความรักดีๆเข้ามาหาคุณ เวลาที่คุณรู้สึกแย่กับตัวเอง คุณก็กำลังดึงดูดคนแย่ๆเข้ามาเช่นเดียวกัน จงรวมศูนย์ความคิด และข้อดีทั้งหมดที่มีเกี่ยวกับตัวคุณ รู้สึกดีกับตัวเอง ปรับความสัมพันธ์ของตัวเองให้ดีขึ้น และคุณจะเป็นคนที่มีความสุข แล้วก็ใช้ความสุขนั้นดึงดูดเงินให้มากขึ้นครับ และนี่ก็เป็นสรุปสั้น The Secret EP 5 ยังไงรอติดตาม EP 6 นะครับ ซึ่งเป็น EP สุดท้าย และขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับฟัง ใครอยากฟังย้อนหลังไปที่ playlist รวมหนังสือของ รอนด้า เบิร์น นะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ